เพลี้ยถั่วฝักยาวเนี่ยจะอาศัยอยู่บริเวณยอดดอกฝัก และก็ใบของถั่วฝักยาว คอยดูดกินน้ำเลี้ยงของต้นถั่วฝักยาวทำให้ผลผลิตเราเสียหาย ก็คือฝักจะหงิกงอ แล้วก็ได้ผลผลิตไม่ตรงตามที่เราต้องการ ลักษณะการเข้าทำลายของเพลี้ยถั่วฝักยาว ถ้าอยู่ตามใบเนี่ยจะทำให้ใบซีดใบเล็ก แล้วก็เกิดอาการหงิกงอ ถ้าเกิดอยู่ตามดอกเนี่ยก็จะทำให้ไม่ติดฝัก วันนี้เราก็เลยจะมากำจัดด้วยของใช้ในครัวสำหรับวิธีการทำเติมน้ำยาล้างจานลงไปหนึ่งช้อน น้ำส้มสายชูอีกหนึ่งช้อน จากนั้นเราก็เติมน้ำลงไปห้าลิตรนะครับ ปิดฝาแล้วก็เขย่านำไปใช้งานได้เลย การใช้งานนะครับ การฉีดพ่นเนี่ยเราจะฉีดพ่นให้ทั่วทั้งทรงพุ่ม ฉีดพ่นช่วงเช้าหรือช่วงเย็นก็ได้ หลังจากที่เราใช้งานไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็จะมาดูสังเกตเห็นมด แล้วก็เพลี้ยปริมาณเนี่ยลดลงไปมาก ถือว่าเป็นสูตรในการกำจัดเพลี้ยและมดได้ดีถ้าเกิดท่านปลูกถั่วแล้วประสบปัญหาเรื่องของเพลี้ยเข้าทำลายถั่ว สามารถนำวิธีนี้ไปใช้งานได้ ถือว่าเป็นวิธีที่ประหยัดและก็ปลอดภัยไม่เป็นอันตรายต่อผู้ผลิตเองและก็ผู้บริโภคด้วย สูตรนี้นะครับเราจะเห็นผลได้ในระยะเวลาเพียงแค่สามชั่วโมง วิธีการกำจัดเพลี้ยถั่วฝักยาวด้วยของใช้ในครัววิธีนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการกำจัดเพลี้ยถั่วฝักยาวด้วยของใช้ในครัวนะครับตัวเพลี้ยถั่วฝักยาวนี้ก็คือจะเป็นเพลี้ยอีกกลุ่มหนึ่งที่จะอยู่ตามถั่วฝักยาวหรือถั่วชนิดอื่นๆ ซึ่งเพลี้ยถั่วฝักยาวเนี่ยจะอาศัยอยู่บริเวณยอดดอกฝัก แล้วก็ใบของถั่วฝักยาวนะครับคอยดูดกินน้ำเลี้ยงของต้นถั่วฝักยาวทำให้ผลผลิตเราเสียหาย ก็คือฝักจะหงิกงอ แล้วก็ได้ผลผลิตไม่ตรงตามที่เราต้องการ วันนี้เราก็เลยจะมากำจัดด้วยของใช้ในครัวนะครับ ลักษณะการเข้าทำลายของเพลี้ยถั่วฝักยาว ถ้าอยู่ตามใบเนี่ยจะทำให้ใบซีดใบเล็ก แล้วก็เกิดอาการหงิกงอ ถ้าเกิดอยู่ตามดอกเนี่ยก็จะทำให้ไม่ติดฝัก อย่างกลุ่มนี้เขาก็จะเริ่มขึ้นที่ก้านดอกก้านอะไรเรียบร้อย สำหรับสิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับ น้ำยาล้างจานจะเป็นตัวที่ไปสร้างฟองเพื่อที่จะอุดตันระบบหายใจของเพลี้ย แล้วก็อาศัยเรื่องของการละลายส่วนที่เป็นแป้งเป็นแว็กที่อยู่ตามผิวของเพลี้ยทำให้สารอย่างอื่นเนี่ยสามารถซึมเข้าไปได้ แล้วก็ตัวน้ำส้มสายชู น้ำส้มสายชูมีฤทธิ์เป็นกรด ตัวนี้กรดตัวนี้จะทำให้เพลี้ยเนี่ยตาย สำหรับวิธีการทำนะครับ เราก็จะเติมน้ำยาล้างจานลงไปหนึ่งช้อนนะครับ ก็น้ำส้มสายชูอีกหนึ่งช้อน จากนั้นเราก็เติมน้ำลงไปห้าลิตรนะครับสำหรับคนที่ต้องการที่จะใช้ปริมาณที่เยอะกว่านี้นะครับ ก็สามารถที่จะเพิ่มอัตราส่วนเข้าไปได้ จากนั้นเราก็ปิดฝาแล้วก็เขย่านำไปใช้งานได้เลย ตัวนี้จะทำค่อนข้างที่จะง่าย การใช้งานนะครับ การฉีดพ่นเนี่ยเราจะฉีดพ่นให้ทั่วทั้งทรงพุ่ม ฉีดพ่นช่วงเช้าหรือช่วงเย็นก็ได้ ช่วงที่มีอากาศค่อนข้างที่จะเย็น สำหรับการใช้งานนะครับ เรื่องของการใช้งานเนี่ยเราจะฉีดพ่นก็ต่อเมื่อเราเห็นว่ามีเพลี้ยแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงระยะเริ่มต้นมีตัวเพลี้ยเริ่มมา เราก็สามารถใช้ได้เลย หลังจากที่เราใช้งานไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็จะมาดูเพี้ยแล้วก็มดซึ่งตัวนี้เราจะสังเกตเห็นมดยังมีอยู่นะครับแล้วก็เพี้ยยังมีอยู่ติดอยู่ สองสาม ตัวก็แสดงว่าปริมาณเนี่ยลดลงไปมากถือว่าเป็นสูตรในการกำจัดเพี้ยและมดได้ดีสำหรับวิธีนี้นะครับเราจะใช้เฉพาะกับพืชตระกูลถั่วนะครับไม่ว่าจะเป็นถั่วฝักยาวถั่วพุ่มถั่วแปบหรือเป็นถั่วพูถั่วแขกพืชตระกูลถั่วทั่วไปสามารถใช้ได้เลยนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่ถ้าเกิดท่านปลูกถั่วแล้วประสบปัญหาเรื่องของเพี้ยเข้าทำลายถั่วนะครับสามารถนำวิธีนี้ไปใช้งานได้นะครับถือว่าเป็นวิธีที่ประหยัดและก็ปลอดภัยไม่เป็นอันตรายต่อผู้ผลิตเองและก็ผู้บริโภคด้วยซึ่งสูตรกำจัดเพี้ยถั่วฝักยาวสูตรนี้นะครับเราจะเห็นผลได้ในระยะเวลาเพียงแค่สามชั่วโมงวิธีการกำจัดเพี้ยถั่วฝักยาวเป็นวิธีที่เราไม่มีต้นทุนในการผลิตช่วยให้ประหยัดได้เป็นอย่างดีแล้วก็ใช้ได้ผลเป็นอย่างดีวิธีการกำจัดเพลี้ยถั่วฝักยาวด้วยของใช้ในครัววิธีนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ